7 โมงครึ่งนักเรียนก็กำลังย่างไปโรงเรียนสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเรียน
สวัส นัก
ม.ปลายก็กำลังย่างไปโรงเรียน สถานที่ตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้า ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เปรียบเสมือนวัดนั่นล่ะจ้า จากตรงนี้ไปโรงเรียนก็ประมาณ 500 เมตร นักเรียนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็ย่างไปโรงเรียนจั่งซี้ทุกมื้อ ในทุกๆมื้อแก้มบุ๋มปั่นจักรยานไปเฮ็ดงาน ก็จะมาแวะนั่งพักเซาเมื่อยอยู่ศาลเจ้าตรงนี้ล่ะจ้า
นั่งพักเซาเมื่อยจักหน่อยก็ปั่นจักรยานไปต่อ
ถึงสิเป็นชนบทบ้านนอกญี่ปุ่น แต่ว่าการคมนาคมสะดวกสบายคักจ้า บ่ว่าจะเป็นรถไฟ รถบัส รถแท็กซี่ มีบริการตลอดเวลาจ้า
ไปโลดเด้อ บ้านนั่นบ่ทันได้มีเงิน ไปก่อนโลด
คิดฮอดบ้านเด้น้อ การมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศบ่ได้สำบายคือจั่งทุกคนคิดเด้อจ้า สิ่งที่ต้องมีให้หลายที่สุดก็คือความอดทน มื้อนี้แก้มบุ๋มก็นวดลูกค้ายาวตั้งแต่ 10 โมงเช้าฮอดทุ่มหนึ่งเลย มื้อนี้เป็นมื้อที่นวดลูกค้าม่วนคัก ม่วนอีหยังวะติ มื้อนี้ลูกค้ามีแต่ลูกค้าผู้หญิงเข้ามา เป็นลูกค้าประจำที่มักชวนหมอนวดคุยดีขนาด มีแต่เรื่องน่าสนใจเว้าให้ฟัง หมอนวดก็นวดไปฟังไปเพลินเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งซี้ซุมื้อคือสิดีเนาะจ้า ร้านแก้มบุ๋มโชคดีอย่างหนึ่งว่าลูกค้าทุกคนมีแต่คนดีๆ ลูกค้าผู้ชายก็มีแต่คนใจดี สุภาพ แล้วก็บ่มีเรื่องลามกทะลึ่งจ้า ส่วนลูกค้าผู้หญิงมีแต่คนน่าฮักแล้วก็ใจดีคือกัน มานวดยามใดก็ซื้อแต่ขนมของฝากมาฝากหมอนวด ลูกค้าเป็นกันเองดีอีหลีจ้า หลังจากที่นวดลูกค้าเสร็จแล้ว ส่งลูกค้ากลับบ้านเรียบร้อยแล้ว
ก็มาเปลี่ยนผ้าปูผ้าห่มออกไปซัก
แล้วก็มาเตรียมเตียง เปลี่ยนผ้าปูผืนใหม่ ปลอกหมอนใหม่ ทุกอย่างก็ต้องใหม่หมด เตรียมเตียงให้เรียบร้อย เตรียมไว้ให้ลูกค้าที่จะเข้ามานวดมื้ออื่นเช้าจ้า ร้านนวดที่แก้มบุ๋มเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เริ่มมีชื่อเสียงในเขตอำเภอแถวนี้แล้ว เพราะว่าร้านนวดไทยมีแค่ร้านเดียว นี่ล่ะเขาถึงใช้คำว่ายืนหนึ่ง เพราะว่ายืนคนเดียว <laughs> จะบอกว่าลูกค้าบ้านใกล้เรือนเคียง คนแถวนี้เขตใกล้เคียง มักมานวดแผนไทย มักการนวดแผนไทย แล้วก็ติดใจนวดแผนไทยไปแล้วจ้า นวดแผนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ถุงผ้าขาวๆใหญ่ๆนี่ก็มีผ้าห่ม ผ้าปู แล้วก็ผ้าขนหนูที่ใช้นวดลูกค้า ต้องหิ้วเอาไปซักอยู่บ้านทุกมื้อจ้า ปิดไฟ ปิดประตูเรียบร้อย เตรียมตัวกลับบ้านจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เมื่อยคักจ้า เหงื่อแตกเหงื่อแตน เหงื่อบ่ไหลบ่ได้เงินคือจั่งว่าล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนทุ่ม 40 นาทีจ้า ลมพัดเย็นสบายเลย พระอาทิตย์ก็กำลังตกดิน บรรยากาศดีคักจ้าพ่อแม่พี่น้อง เว้าถึงสัมภาระกระเป๋านี่บ่มีผู้ใดเกินแก้มบุ๋มดอก หลายคักกว่าหมู่ เที่ยวแรกก็หิ้วออกมาไว้ทางนอกก่อนจ้า มันหลาย กลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อปิดไฟ หลังจากนั้นก็ล็อกประตูร้านให้เรียบร้อยจ้า ล็อกเสร็จแล้วก็เช็คประตูอีกรอบหนึ่ง อ้าว ล็อกอีหลีบ่ อ้าว ล็อกอยู่ ไป หิ้วกระเป๋ากลับบ้าน สวยถึกและบึกบึนก็แม่นฉันนี่ล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีบรรยากาศมาฝากไว้ประมาณนี้เด้อจ้า ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย